อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนะฮะรายการไก่ cast เกมครับ วันนี้มาเล่นเกมที่ชื่อ OMG 2ครับ โอเคครับ วันนี้อยู่กับกองครับผม กองกำลังนะ อยู่ฮีโร่ที่มีชื่อว่าโจจูครับไอ้ขุนพลเนาะ ขุนพลได้16ครับผม โจจูนะผม เป็นเวทเนาะ การโจมตีทั่วไปครับ โจมตีเวทสุ่ม damage โจมตีฝ่ายศัตรู3คนนะครับ 70% เพิ่มความโกรธเดียวๆฝ่ายศัตรูเท่านั้นนะครับผม โอเคนะ ulti ครับผมกุญแจทอง8ทวารนะผม สร้างตอนหนึ่งศัตรูนะผม ความโกรธสูงสุด damage เท่ากับ 360% โจมตีนะผม 50% นะผมเสริม ตราตรึงหนึ่งรอบในสถานะตราตรึงนะผม ไม่สามารถ ใช้ skill โกรธได้ ไม่สามารถฟื้นฟู HP ได้ด้วยนะผม โอเค สมบัติครับผม สมบัติเฉพาะของโจจูนะผมเรื่องขั้นบวก 25 skill ความโกรธเปลี่ยนเป็น damage โจมตีฝ่ายศัตรู1คนนะผม ที่มีความโกรธสูงสุดนะผม 380% แล้วก็ 100% ครับเสริมตราตรึงหนึ่งรอบผม โอเค ถือว่าเป็นขุนพลที่ โหดมากครับผม เรามาอ่านถึงขั้นที่6กันนะว่ามีอะไรบ้าง หรือว่าจะอ่านให้ขั้นที่มันขั้นพิเศษไปเลยนะผม อ่านขั้นพิเศษอย่างเดียวก็ได้ครับมา บวกถึงขั้น6นะผมขุนพล กองทั้งหมดเลยทั้งกลุ่มเลย damage อะไรเนี่ย damage ถูกพิษนะผมเพิ่ม 20% โจมตีความโกรธเสริมโจมตีทั้งกลุ่มศัตรูอีกหนึ่งครั้ง สร้าง damage 15% 80% ผมเสริมผมถูกพิษต่อเนื่อง2รอบ มาบวกขั้นที่8ครับขั้นที่8ครับเมื่อถูกโจมตีทั่วไปกับถูกโจมตีความโกรธนะผมโอกาส 50% นะ ดูดความโกรธฝ่ายศัตรูนะผม1คน ที่มีความโกรธปัจจุบันสูงสุด8แต้มนะผมโอเค ขั้น10นะผม เป้าหมาย สถานะถูกพิษนะผม แต่ละขั้นนะผม จะทำให้ตนเองสร้าง damage ใส่เข้าเพิ่มขึ้น 20% ดูดเลือดเพิ่ม 10% โอเคนะ โอเค โอเคครับ มีเท่านี้นะ โอเคเราไปรีวิวโจจูเลย ผมขอรีวิวใน clan แล้วกัน เอา ตีใครดีแล้วเนี่ย เอาคนไหนก็ได้เนี่ยเอาคนนี้ก็ได้นะ อันนี้แต้มเรามากกว่าเขานะ เหมือนว่ายังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ดูจากสภาพ เขาเล่นบุยนะ เนี่ยจุนแจท้องไปทวารนะ เห็นสังเกตได้ว่ามันมีโอกาสแค่ 50% แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ติดโซ่นะมัน ติดตราตึงเดี๋ยวให้ดูครับว่าถ้าติดตราตึงมันจะเป็นไง ถ้าติดตราตึงเนี่ยจะฮิวไม่ได้ครับแล้วก็ใส่อันติไม่ได้ด้วยฮะถือว่า ดีฮะเป็นตัวที่ดีเลย เตียวเลี้ยวแรงจัด ติดหวาดกลัวนะฮะ โอ้จบจัดเลยคราวนี้ โอ้โห 12,000โดนเราความกดอีก ดาบหนึ่งเดียวฮะไป ซุนฮกอีก ลดเกราะอีก โอ้ support ได้ยังวะไม่ตายด้วยฮะ ulti ก็ไม่ได้ฮะ เพราะเราโดนตาตึงอยู่เอ้ยเราโดนไอ้นั่นอยู่ติดหวาดกลัวอยู่ ใจท้องไปตะวันอ่ะดูที่ตานี้ติดโซ่ ตายก่อน เราก็มีสิทธิ์แพ้ได้นะถ้าเตียวเลี้ยวมันยืนได้นานขนาดนี้นะ ดาบหนึ่งเดียวต่อ มึนไหมนะไม่มึนด้วยฮะ โจจูมันก็เป็นขุนพลที่อึดด้วยนะ ไม่ติดโซ่ฮะ โอเคเหมือนว่าตานี้เราจะไม่ติดโซ่ไม่เป็นไร ไปหาคนต่อไปแล้วกัน เอาเป็นคนนี้แล้วกัน ลองมิตรภาพอ่ะ ดูที่ว่าตานี้จะติดโซ่ไหม อ๋อติดโซ่ครับสังเกตได้ว่าเขาจะใส่ติไม่ได้นะโอเค support เขาก็ ใส่ติไม่ได้แล้วจะดูตอนช่วง support เขาฮิวฮะ เขาน่าจะฮิวตัวเองฮะน่าจะฮิวไม่ขึ้น โอ้ซุนเซ็ก แรงจัดจัด เขาน่าจะฮิวนะเขาไม่ฮิวตัวเองแล้วนะ แล้วก็ใส่ติไม่ได้เลยฮะแค่หนึ่งรอบครับผม ไหนดูซิว่าจะติดโซ่ไหมฮะ ติดโซ่ฮะบุญเองไม่สามารถแซงติได้นะโอเค แล้วก็ฮิวไม่ได้ด้วยฮะ ไปอีกเขียนโชว์สิ เรียบร้อยฮะเบามาก ก็ถือว่าเบาอยู่นะเขาเล่นได้ไม่นานเองนะโอเคบุญเองตายแล้ว แล้วขอลองติดโซ่อีกสักรอบสิฮะ ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ โอ้ซุนเซ็กมันเอาวะ โอ้ดีแค่ไหนไม่ติดตาบอดฮะ มาโซ่โอ้ไม่ได้ฮะอย่างนี้ตายก่อน โอ้ มันกว่าล้างฮะ มันแรงนั่นน่ะไม่ใช่เล่นๆเลย แล้วโจจู่มันจะเล็งตัวที่เป็นแบบมีมานาเยอะสุดนะฮะ มีแบบมี stamina เยอะสุดเท่านั้นด้วย ไป ไม่ติดโซ่ฮะ โอเคครับไม่เป็นไรฮะ โอเคแล้วเราไปลองอีกสักคนหนึ่งครับ เขาเป็นคนนี้ก็ได้ฮะด้วย40เนาะแต้มเขามากกว่าเราด้วย โอ้ว้าว นี่วกวีอีกเอ้ยง้ออีกแล้วฮะเจอง้อบ่อยเหลือเกิน โอ้ยโดนลดความโกรธไหมเนี่ยเอาโดนลดเฉย โอ้ ผมไม่ค่อยเห็นใครใช้ไทซูจู้นะโอ้ได้มาเห็นวันนี้ก็ถือว่าดีละ เล็ง support อีกนะโอ้โห จิวยี่ฮะ แรงแรงเหลือเกิน มันแรงขนาดนี้ มันทำให้สู้ยากขึ้นมากกว่าเดิมอีกคราวนี้ โอ้แล้วซุนเซ็กมันกวาดเรียบตาบอดอีกโอ้จบจัดเลย กาเฉียงเอ้ย สู้ต่อไปเลยฮะ ต้องไหวฮะ พิษไม่ขึ้นเลย เอาหาตาบอดแล้วเหรอ โอ้ยโดนขี้อีก ไป ปุ๊บ ติดโซ่ไหมฮะ ไม่ติดฮะ โอกาส 50% แต่ทำไมมันรู้สึกว่ามันน้อยกว่า50จังวะ สู้ไปเรื่อยฮะ ฝั่งเรายังไม่ตายยังไหวอยู่ โอ้ จะไหวไหมนี่ อ๋อมารู้แล้วไม่ไหวก็ต้องไหวนะฮะ ยิงไป โอ้ยมันแรงจัง เออ ไปฮะ ต่อยาวๆฮะ โอ้ ไม่ไหวฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าทำดีแล้วฮะ โอเคครับ ก็ สำหรับโจจูนะครับเป็นขุนพลสลัด16ที่ถือว่าดีนะฮะถือว่าโหดมากครับผม โอเคครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะบ๊ายบาย